เราจะทำน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาว เป็นสมุนไพรไทยเลยนะคะ นี่เราจะมาล้างกระชายก่อน โดยใช้แปรงสีฟันที่ยังไม่ใช้นะ เอามาขัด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  ขัดให้ดินออกอะค่ะ ต้องสะอาดมากเลย เพราะว่าเราต้องเอาไปปั่น แล้วก็จะกินแบบน้ำมันแบบสดๆนะคะ ต้องเกลี้ยงๆเลยค่ะ สกปรกตรงที่มีดินเนี่ยแหละ แล้วเราก็เอามาล้างหลายๆรอบเลยนะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำส้ม อย่างต่ำต้องประมาณ 15 นาทีขึ้นไปอะค่ะ แช่เอาไว้ก่อน หรือถ้าไม่มีน้ำส้มก็ใช้เกลือก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาหั่น แล้วเราจะเอาไปปั่น กินต้านหวัดนะคะ เพราะว่ากระชายก็แก้เวียนหัวได้ ลดไขมันในเส้นเลือด ขับสารพิษออกจากร่างกายได้ น้ำผึ้งก็จะช่วยลดกรดในกระเพาะ เพิ่มความสดชื่น ชะลอวัย เราก็จะใส่น้ำปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ น้ำตามที่ต้องการ โดยเฉพาะสาวๆเนาะ กินแล้วไม่อ้วนเนาะ บำรุงผิวพรรณ แล้วก็มะนาวก็ช่วยระบบย่อยในร่างกายนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปกรอง กรองก็ใช้ผ้าขาวบาง หรือถ้าใครมีเป็นอะไรที่มันกรองได้อะค่ะ ใช้ได้เลย แล้วก็จะบีบน้ำ คือความเข้มข้นของกระชายเนี่ยแล้วแต่เรานะ สมมติว่าเราอยาก บางคนเขาน้ำเนี่ยมัน ถ้าเราใช้เยอะมันก็จะใส ถ้าใช้น้อยมันก็จะเข้มนิดนึง น้ำที่ปั่นนะคะ อันนี้จะเอาน้ำที่สำหรับดื่มได้นะ น้ำต้ม หรือไม่ก็น้ำกรอง อันนี้ก็คือสัดส่วนเนี่ยแล้วแต่เราชอบนะ คือรสชาติเรา อันนี้โดยประมาณนะคะ รสชาติกำลังดีก็คือน้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำกระชายประมาณ 6-8 แล้วแต่เราเลย อันนี้รสชาติกำลังดีเลย กินใส่น้ำแข็งก็ได้ ไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้ กินแบบจิบแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ กินไปเลย อันนี้จะใส่น้ำแข็งด้วย เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ไปหามาดื่มได้นะ สมุนไพรไทยดีมากเลยค่ะ ต้านหวัดต้านอะไร ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ ที่แวะเข้ามา สวัสดีค่ะ